ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างลูกบอลแก้วนะครับสำหรับเน้นจุด เน้นวิวนะครับ เน้นวิวให้มันแบบมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับนะครับ เป็นการสร้างลักษณะลูกบอลแก้วนะครับ glass ball นะครับ ใช้ Photoshop นะครับ cs6 นะครับ รุ่นอื่นก็น่าจะใช้ได้นะครับ รุ่นอื่นก็น่าจะใช้ได้ คราวนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นนะครับสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มใช้ Photoshop นะครับมาที่ตัวไฟล์นะครับ แล้วก็ Open นะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้ว Ctrl ศูนย์ครับ Ctrl แล้วก็ศูนย์ครับ เพื่อขยายภาพ คราวนี้ให้เราเอาไม้บรรทัดเนี่ยออกมานะครับ ก็มาที่ตัว view นะครับ เราจะใช้สองตัวคือใช้ ruler กับตัว snap นะครับ ติ๊กติ๊กสองตัวนี้ไว้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราใช้เครื่องมือ move tool นี่นะครับ ลากออกมา เดี๋ยวเวลามันได้กลางเนี่ยมันจะหยุดให้เราพักหนึ่งเนี่ยเนี่ยคือได้กลางแล้วก็ปล่อยนะ ลาก แล้วก็ปล่อยนะครับอ่าคราวนี้พอเราได้ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ตัวนี้นะครับช่วงนี้ตัวนี้นะครับชุดนี้นะครับ มาที่ตัว rectangle marquee tool นี่นะ ให้เราใช้เมาส์เอาตรงกากบาทเนี่ยมาไว้ตรงกลางนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดแป้นชิปกับแป้น Alternate ค้างไว้นะครับ แป้นชิปแป้น Alternate ค้างไว้ แล้วก็ลากลากเต็มไม่เต็มก็ได้นะครับ เสร็จแล้วปล่อยเมาส์ปล่อยแป้นนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราคนอ่าพอเราได้ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ให้เรา Ctrl J นะครับ Ctrl J ต่อไปนะครับ ให้เรามาที่ตัวตัวนี้เมนูด้านข้างนี้นะตัวนี้ให้เรา duplicate layer นะครับ ก็ new นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อเป็น เอส เอส ก็ได้นะ เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เรานะครับ ไปที่ตัว image นะครับ image นะครับ ตัวนี้นะมาที่ตัว trim นะ trim เลือกตัวนี้ครับ transparent pixel นะครับ แล้วก็ชุดนี้ แล้วก็โอเคนะอ่าต่อไปนะครับ ให้เรามาที่ตัว filter นะ filter distort มาที่ตัว spherize นะครับ ตัวนี้ให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็โอเค คราวนี้ ให้เรา คลิก Alternate Control E นะครับ Alternate นะแป้นนะแป้นแป้น Alternate Control แล้วก็ E นะ E Eagle เนี่ยนะครับ เพราะถ้าเราไม่กดเนี่ย มันจะไม่ไม่เป็นรูปโค้ง มันจะแบบไม่เป็นแบบวงเกือบเกือบวงกลมประมาณนี้นะครับ อ่าคราวนี้พอเราได้ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ตัวฟิลเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ distort อีกครั้งหนึ่งมาที่ตัว sterilize ตัวนี้ลดเหลือ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ แล้วก็โอเคนะครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นรูปโค้งนะครับรูปโค้งได้ส่วนนะครับ นะครับ จากนั้นนะครับจากนั้น ให้เรานะครับ มาที่ตัวนี้คลิกขวาที่ตัวนี้นะครับเลือก elliptical marquee tool นี่นะครับ เอากากบาทมาไว้ตรงมุมเลยครับ กากบาทไว้ตรงมุมนะครับเสร็จแล้ว นะครับ ให้เรากดชิปค้างไว้นะ กดชิปค้างไว้ลากลงมา ให้ได้มุมนะครับ ก็ดูอย่าให้มันล้นนะครับไอ้วงกลมนี้นะครับเสร็จแล้วปล่อยเมาส์ปล่อยคีย์บอร์ด ต่อไปนะครับให้เรามาที่ตัว select มาที่ตัว modify นะครับมาที่ตัว contrast ตัวนี้จะเป็นสองหรือสามก็ได้นะครับ แล้วก็โอเค ให้เรา Ctrl J อีกครั้งนะครับ Ctrl J นะครับ J J นะครับ Ctrl J นะครับ คราวนี้นะครับก็ให้เรา มาที่เครื่องมือ move tool นี่นะครับเห็นครับเครื่องมือ move tool ตอนนี้ก็ให้ลากตัวนี้ขึ้นไป หาภาพ background ตัวเดิม จะกดชิปค้างไว้ก็ได้นะครับมาหากลาง เสร็จแล้วปล่อยเมาส์ปล่อยแป้น นะครับตัวนี้นะครับ ต่อไปนะให้เราทำการ มาที่ตัว edit free transform นะหรือไม่ก็ Ctrl T นะครับ นะ กดแป้น Alternate Shift ค้างไว้นะกดแป้น Alternate Shift ค้างไว้เดี๋ยวก็เอาเมาส์ไว้ตรงนี้นะไว้ตรงนี้ นะ Alternate Shift นะครับ เลขใหญ่แล้วแต่นะ เสร็จแล้วปล่อยเมาส์ปล่อยคีย์บอร์ด Enter นะครับเสร็จแล้วตัวนี้เราสามารถที่จะเลื่อน เลื่อนไปทางไหนก็ได้นะเลื่อนไปทางไหนก็ได้แล้วแต่ นะครับ ทีนี้ให้เรา กด Ctrl นะครับ Ctrl H นะครับ Ctrl แล้วก็ H นะครับ H นะครับเพื่อเอาเส้นสีเขียวเนี่ยกากบาทออกนะครับ จากนั้นนะครับจากนั้นให้เรามาที่ตัวนี้ layer หนึ่งเนี่ย ลากทิ้งไปแต่ถ้าใครจะไม่ทิ้งก็ได้นะแต่ว่าถ้าไม่ทิ้งเดี๋ยว มันก็ไม่มีผลนะครับ ตัวนี้ ให้เคาะแป้น D นะถ้าถ้าใครยังไม่เป็นรูปนี้นะก็เคาะแป้น D มันจะกลับมาเป็นไอ้ตัวพื้นฐานนี้นะครับเสร็จแล้วมาเคาะมาคลิกที่ตัว layer สองนะครับ มาที่ตัว เอฟ เอ็กซ์ นี่นะครับ เลือก Inner Glow นะครับ ตัวนี้นะครับก็ ใครจะเป็นสีขาวหรือว่า ใครจะเป็นสี ของมันก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เป็น overlay นะครับ มาเดี๋ยวก็มาติ๊กตัวนี้ครับ ตัวนี้แล้วแต่ว่าเราจะให้ความ เราจะให้ขอบ โชคของมันก็ได้นะครับ ของผมนี่อยู่ที่ประมาณเก้านะส่วนตัวนี้ก็ ที่ ประมาณเจ็ดสิบนะครับ เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ ทีนี้ว่าใครต้องการที่จะแต่งเพิ่มเติมก็ แต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับนะครับส่วนไอ้ภาพพวกนี้ เราสามารถที่จะไปไว้แซมไว้กับภาพอื่นก็ได้นะโดยการใช้เครื่องมือ Move Tool เนี่ยนะ move ไปที่ตัวนี้ เสร็จแล้วก็ Ctrl T หรือไม่ก็มาที่ตัว Edit นะครับ Free Transform นะครับ แล้วก็กดเป็นชิปเป็น Alternate ค้างไว้นะ ปล่อยนะครับเสร็จแล้วก็เลื่อน ครับที่ว่าตัวนี้ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ครับวันนี้ผมก็แนะนำวิธีการสร้าง ลูกบอลแก้วนะครับ สำหรับเน้นนะสำหรับเน้น ภาพวิวนะครับภาพวิวหรือว่าต้องการเน้นจุดใดจุดหนึ่งนะที่ว่าเรา ต้องการให้คนอื่นเขา สนใจนะครับนะครับ นะครับก็เป็นการ แนะนำวิธีการทำแบบง่ายๆนะครับวันนี้ผมก็ แนะนำให้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครับวันนี้ก็ สวัสดีครับ